ประกันสังคมเนาะ ถ้าเราทำมันถูกต้อง โอ้ยเขารับรองปลอดภัยทุกอย่างป่วยก็ได้รักษามาโรงพยาบาลก็ไม่ได้เสียอะไรเยอะเพราะประกันสังคมช่วยนะคะ แล้วก็ได้รับการคุ้มครองถูกต้องยิ่งถูกต้องยิ่งดียิ่งถ้ามี โอกาสนะคะบางคนมีเงินเยอะสามารถเป็นแม่ค้าพ่อค้าก็ได้จากขยับฐานะจากเป็นคนแรงงานอันไหนเป็นอาชีพที่เขา หวงห้ามเราก็ไม่ต้องไปทำนะคะ ขนาดคนลาวอ่ะเขายังมาเข็นรถเอ่อขายผลไม้ขายลูกชิ้น นึ่งทำน้ำจิ้มเองนะคะนั่งเสียบกันเองนะคะว่าไปซื้อไอ้ฮอทดอกมาเท่าไหร่ ไอ้ลูกชิ้นมากี่ลูกจากในนี่แหละแมคโครเนี่ยก็ทำให้เขาสร้างธุรกิจได้โดยที่เขาใช้ พอมันทำเสร็จเขาก็เอาใส่ท้ายรถมอเตอร์ไซค์ที่เขามีบางทีทำจนมีคนแต่งงานด้วยแล้วก็พากันไปขายเลาะตามทุ่งนาแถวแถวเลาะกรุงเทพเยอะแยะคนลาวบ้านเราต่างจังหวัดสมังประเทศลาวนะ ใครจะไปรู้พูดภาษาเดียวกันนะคะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะคะนี่ที่ซันญ่ารู้เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้น้องๆกลุ่มนี้เขาเป็นไอ้ยูทูบเบอร์กันนะคะก็มาออกทั้ง Facebook ทั้งอะไรซันญ่าก็ติดตามเขาโอ้อย่างนี้นี่เองเพราะซันญ่าไปเจอเขาอยู่ในนัดวัดนาป่าพงนะคะไปเรียนรู้เรื่องเอ่อ พุทธวจนะ เอ่อธรรมะจากพระโอษฐ์ของพุทธเจ้านะคะจากที่เขาเอามาออกในรายการที่มันเป็น ไอ้โลกเรียลไทม์เกี่ยวกับเรื่องธรรมะของพุทธเจ้าเราเราก็เข้าใจอะไรที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่อยู่แล้วมันมีเหตุของมันค่ะทุกคน แต่ทีนี้ อ่า อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ขอพูดก่อนตอนนี้ยังไม่ได้อดกดไฮไลท์เนาะ เอ่อน้องหลินก็เรื่องดีๆธุรกิจเครือข่ายเอา ให้ที่สบายใจเคลียร์ใจกับแม่ติ๋วแล้วดูแล้วค่ะอันนี้นะคะ แล้วก็เอ่อ น้องเด่นฟังอยู่ใช่ไหมขอบคุณน้องเสียหนับอยู่บอกอ๋อน้องหลินบอกว่าตอนนี้ในโลกออนไลน์มันมีกฎหมายพรบคอม <coughs> ใช่ เรียนภาษาฝึกสมาธิเขาทักทายกันนะคะเพื่อนสองคนเขาเนาะ ถ้าจัดวิ่งมาราธอนรอบเกาะจะสร้างรายได้เขาวิ่งอยู่ค่ะตอนนี้น้องที่เกาะพะงันเขามีสมาคมวิ่งรอบเกาะค่ะ แต่พี่ไม่แข็งแรงขนาดนั้น ขอบคุณนะคะน้อง ชูเกียรติไม่มีช่องแต่ก็มาหาเพื่อนทุกหลายๆช่องพี่เจอชูเกียรติมาเนาะ จากช่องของน้องอ้ำกิติคุณหรือน้องใครเนี่ยน้องอ้ำเนี่ยเป็นเพียง คนที่ไม่ได้สร้างช่องนะคะ แล้วก็พี่บุญแพงอีกคนนึง แล้วก็ใครอีกหลายคนอยู่นะคะ ที่เข้ามาติดตามซันญ่า ซันญ่าก็ไปหาคอมเมนต์กับตามเพื่อนที่เขาขึ้นไอ้ไลฟ์สดนี่แหละ น้องช่องน้องแตง ช่องใครต่อใคร แล้วเราก็เจอกันในช่องยูพามิวอะไรพวกเนี้ยนะ เขากำลังไลฟ์สด ซันญ่าก็ไปให้กำลังใจช่องเมชาชามีนี่อีกนะคะ ก็เอ่อรู้จักจนน้องแตงเรียกซันญ่าว่าอาจารย์ เขาก็อาจารย์ตามนะคะ บางคนมาเรียกว่าซันญ่าว่าเป็นครูเฉยเลยนะคะ ไม่ได้เป็นครูเป็นอาจารย์อะไรที่ไหนเลยนะคะ ทุกคนเรียกตามเพื่อน <laughs> กลายเป็น เพราะว่าเอ่อน้องลีน้องไนท์หวัดดีหวัดดีน้องไนท์สบายดีนะคะ โอเค เดี๋ยวขอซันญ่าตะลุย talk ต่อไปนะคะ อย่าไปดูคลิปยาวดูแต่แป๊บเดียวนะคะ คลิปจะได้ไม่มี คลิปจะไม่มีคุณภาพ น้องไนท์ลี่อยู่สหรัฐใช่เปล่าใช่ค่ะ เขาอยู่สหรัฐค่ะ เดี๋ยวก่อน โอเค ก็อย่าคิดมากอะไรเลยนะคะ ถ้าเราทำไอ้ไลฟ์สดต่อเนื่องเราพูดโดยที่เราไม่ไปสวัสดีค่ะ อ่านไปอ่านมาบ่อยๆ อันไหนที่เราจะไลฟ์เป็นเรื่องสำคัญเราค่อยกดไฮไลท์ขึ้นไป แต่ต้องใช้มือถือเท่านั้นนะคะ ที่เราไลฟ์สด ถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์ไลฟ์สดไม่ได้ แล้วก็ไอ้ iPad ไลฟ์สดเราไม่สามารถทำไฮไลท์ได้นะคะ ถ้าไลฟ์สดเนี่ยเราสามารถเปิดในในมือถือนะคะ กดไปตรงใต้ล่างสุดด้านขวามือใต้ล่างสามตุ่มนั่นมันจะมีขึ้นมาให้เราเห็นอยู่สี่อันเลือกมีแชร์ มีบันทึกไฮไลท์เราก็กดบันทึกไฮไลท์อย่างเดียวเลยนะไอ้ตรงปุ่มนั้นน่ะมีกลุ่มปิดไมโครโฟนด้วย เราสามารถเอ่อพูดอะไรด้านนอกที่ไม่ให้มันเข้าไปในช่องตอนไลฟ์สดก็ได้นะคะไอ้เรื่องเหตุการณ์ที่ไม่ควรเอาเข้าไปเนาะ เราก็จะสามารถเปิดแฟลชได้ แต่ถ้าเราเปิดแฟลชเราคิดว่ามันเป็นที่มืด เราก็เปิดแฟลชกลับหน้ากลับหลังได้สองทางด้านซ้ายขวาของเรานะคะ